มีภาพให้ดูฮะภาพของงูจงอางยักษ์นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณวิสุทธ์สังคโชตินะฮะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ บอกว่าตอนเย็นของวันที่
อยู่ในนี้เหรอ
23 กุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะชาวบ้านแจ้งว่าเจองูจงอางยักษ์ นะฮะเลื้อยเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง อยู่ติดกับโรงเรียนบ้านลำแพะอยู่ที่ตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดนะฮะ ก็มีชาวบ้านหลายคนไปจับนะฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็นำโดยโกคิกนี่เขาถือว่าเก่งมากนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีกรรมเป็นร่างทรงด้วยนะครับ มีหน้าที่จับเฉพาะงูพิษด้วยมือเปล่าจับมาแล้วหลายตัวนี่นะฮะจงอางยักษ์ใหญ่แค่ไหนเนี่ยไม่รู้แต่โกคิกเข้าไปเนี่ย มือเปล่าใช้เวลา 20 นาทีก็สามารถจับงูจงอางยักษ์ได้นี่นะฮะแล้วมันยักษ์จริงๆนี่
เท่าไหร่
ยาว 5 เมตร หนัก 10 กิโลนะฮะ
โอ้โห
นี่ ชาวบ้านนอกจากเขาจะแปลกใจเรื่องขนาดของงูแล้วเนี่ยนะฮะเขายังแปลกใจตรงที่ว่างูจงอางเนี่ยมันเป็นสุดยอดของความดุร้ายของงูแล้ว ใช่ไหมฮะ แต่ปรากฏว่ามันเชื่องมากเลยตอนที่โกคิกเนี่ยเข้าไปจับ จนกระทั่งเด็กๆเนี่ยมาสามารถมาลูบหัวลูบตัวงูจงอางได้เลย
เฮ้ยเหรอ
นี่ตอนเข้าไปจับเห็นไหม ฟุบมือเปล่าเลย
เฮ้ยโหจูบด้วยใช่ป่ะ
นี่คนนี้โกคิก เขาบอกคนนี้จับงูพิษมาแล้วเยอะมากนะฮะด้วยมือเปล่า
เขารู้หรือเปล่าเป็นงูจงอางเนี่ยหรือว่าเขานึกเป็นงูเขียวเนี่ย
ไม่รู้สิแม่เขาจับมาเยอะแล้ว
โอ้ โอ้โห โอ้โห
นี่
ยาวเท่าไหร่นะ
ยาวเนี่ยนะฮะ5 เมตรหนัก 10 กิโล
โอ้โห งูจงอางนะ
งูจงอางนะฮะ
นี่ฮะเอาขึ้นรถไปปล่อยใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้โห
นี่แล้วตอนจะเอาไปปล่อยเนี่ยนะฮะก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะคล้ายๆคนทรงเจ้านะฮะ
ทำไม
เขาบอกว่างูตัวนี้เนี่ยเป็นทวดงู นี่ก็ไม่คนทรงเจ้าคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นทวดงูนะฮะ
อืม
ซึ่ง เทวดาแฝงกายลงมาเล่นน้ำ ก่อนถูกจับตัวได้แล้วก็มีการพูดว่าหากใครนำทวดงูตัวนี้ไปกระทำไม่ดีไม่ร้ายคนนั้นจะต้องมีอันเป็นไปนะชาวบ้านตอนนั้นก็กลัวกันใหญ่เลย
อ๋อ
ว่าเฮ้ยอันนี้เป็นทวดงูจริงเปล่าตัวมันใหญ่ด้วย
ครับ
นี่ฮะ
แต่เขาไปปล่อยคืนป่า
ใช่
อืม
ใช่นะฮะ
โอ้โหยาวมาก
งูจงอางนะฮะ
ครับ
แต่มันทึ่งตอนที่มันมีเรื่องน่าทึ่งหลายอย่างอะ ทึ่งงูตัวใหญ่ด้วยทึ่งคนที่เข้าไปจับด้วย
จับได้ง่ายดาย
จับได้ง่ายดายด้วยมือเปล่า
และให้คนอื่นจับได้ด้วย
ดูสิฮะ
คือหมดสภาพงูจงอางเลยอ่ะ
หมดสภาพเลย
โอ้โห